อยากรวยต้องเยียวยาจักระไหน จริงๆเรกิเนี่ยเป็นเรื่องของการปรับสมดุลพลังงานนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำให้แบบร่ำรวยทันทีนะคะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเกิดเรามีความสมดุลเนี่ย ชีวิตเราจะสมดุลในทุกๆด้านเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากรวยจริงๆ ส่วนใหญ่ก็ ไล่ไปทีละจักระเลยจริงๆ ถ้าเป็นปัญหาการเงินก็จะเป็นเซ็กจักระนะคะ เพราะว่ามาจากการที่ถ้าบล็อกนะคะ ก็จะรู้สึกกลัว ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าทำธุรกิจ ไม่กล้าทำอะไรเลย แล้วก็หวั่นวิตกตลอดเวลา อย่าเพิ่งพูดเรื่องความรวยเลยค่ะ เอาแค่ว่าเอาตัวเองแบบให้กล้าทำอะไรจริงๆจังๆออกมาถ้าเป็นโอเวอร์ก็จะใช้เงินเยอะเกินไปนะ ซื้อของไป อวดคนอื่น ไปขิงคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวกวัตถุนิยม แล้วก็ถ้าเกิดว่า รวยส่วนใหญ่รวยก็จะเป็นสีส้มใช่ไหมคนจีนสีแดงสีแดงก็คือ root จักระสีส้มก็จะเป็นสีแห่งการนำโชค ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานด้วย passion ไฟในการทำงาน ถ้าน้อยเกินไปนะคะ ถ้าน้อยเกินไปก็จะบล็อกนะคะ ก็จะรู้สึกว่าขาดความคิดสร้างสรรค์มืดแปดด้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่านึกอะไรไม่ออกไม่มีไอเดียทำธุรกิจใดๆ หมดไฟในการทำงาน อันนี้ก็ทำให้มีปัญหาการเงินได้ ต่อมานะคะก็ บางทีเราก็อาจจะแบบ ถ้าโอเวอร์น่ะมันก็ไม่สมดุล แต่ถ้าดีเราก็จะมีความสุขในการทำงาน เราก็ไม่ว่าจนหรือรวยแต่เรามีความสุขในการทำงาน มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยถ้าเซ็กจักระสมดุล มันก็ช่วยให้การเงินของเราดีขึ้น หรือต่อให้มันไม่ดีเราก็มีความสุขมีไฟในการทำงานยังไงก็ต้องมีเงินอยู่แล้ว อย่างเราเห็นหลายคนขี้เกียจไม่ยอมทำงาน มันจะมีคนที่แบบหาเช้ากินค่ำแล้วก็ พอมีเงินก็ไม่ทำงานเงินหมดค่อยทำงานเนี่ยก็แสดงว่ามีปัญหาเรื่องเซ็กจักระแต่ถ้าอยากรวยเนี่ยถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์มันก็ช่วยทำให้เรารวยได้ ต่อมานะคะก็ ในเรื่องของ solar plexus นะคะ solar plexus ก็จะเป็นเรื่องของการอำนาจ การมีอำนาจหรือการใช้อำนาจไปในทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยเราดื้อรั้นใครพูดอะไรก็ไม่ฟังเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดความยากจนได้ ต่อมานะคะ heart จักระ heart จักระเนี่ยความเป็นคนใจกว้างใจใหญ่นะคะมีความสมดุล ถ้าจักระเราไม่สมดุลเราเป็นคนอ่อนแอ เราก็ต้องโดนเอาเปรียบหรือใจดีมากเกินไปเสียสละมากเกินไป หรือใจแคบก็ ใจเราไม่ใหญ่อะเราก็ดึงดูดเงินไม่ได้นะคะ ในเรื่องของ third eye นะคะ third eye หรือ throat พูด throat เรื่องการสื่อสารหรือเรื่องการพูดเนี่ย ถ้าเรานำเสนอไม่ดีหรือเราพูดไม่ดีหรือเราวิจารณ์คนอื่น หรือเรา ถ้าเราเป็นนักการทูตมีจักระที่สมดุลก็ช่วยทำให้การเงินเราดีขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะรักษาจักระใดจักระหนึ่ง ต่อมาถ้าเป็น third eye นะคะ เมื่อกี้ขอพูดเมื่อกี้เป็น throat ถ้าเป็น third eye เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีจินตนาการที่ดีนะคะ ก็ช่วยทำให้เราความรวยได้ ต่อมาก็จะเป็น crown ก็จะเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์การเชื่อมต่อความมีศรัทธา การไม่ยอมแพ้ การไม่ยอมจำนนต่ออะไรง่าย ๆ เนี่ย คราวจักระก็ช่วยได้แล้วเราฟั่นเฟือนติดยาเสพติดหรือทำงานที่ไม่มีคุณธรรมดึงดูดแต่งานที่ผิดกฎหมายเข้ามามันก็ทำให้เราไม่เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีเพราะฉะนั้น ไม่สามารถที่จะบอกได้จริงๆเลยว่า บำบัดจักระไหนถึงจะทำให้รวยแต่ว่าจริงๆก็คือมันทำให้เกิดความสมดุลแต่ถ้าแน่ๆส่วนใหญ่เขาก็จะบำบัดกันที่รูทจักระกับ เซ็กจักระนะคะก็จะเป็นเรื่องของความรวยแต่ยังไงอาจารย์มองว่าถ้าเรามีความพร่องต่อให้เรามีมากขนาดไหนจะทำผิดศีลธรรมหรือเอาเปรียบคนอื่นหรือถูกคนอื่นเอาเปรียบปกป้องทรัพย์สมบัติของตัวเองไว้ไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะร่ำรวยได้หรือมีแล้วก็หมดได้ในที่สุดมากเกินไปก็ทำให้เราแบบส่งผลเสียน้อยเกินไปก็ทำให้เราไม่ก้าวหน้านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของจักระแล้วก็ถ้าเกิดเราได้รับมีโอกาสได้เรียนแล้วก็รักษาเรกินะคะก็จะเป็นการรักษาสมดุลทางพลังงานได้อีกทางหนึ่งเช่นกันนะคะทำให้เราเป็นคนที่มีความสมดุลในทุกๆด้านทั้งความคิดการกระทำสติปัญญาแล้วก็การ แก้กรรมของเรานะคะแก้กรรมภายในทำให้เราเติบโตและก็ตื่นรู้ภายใน